ไม่น่าเชื่อ
โอ้
ไม่น่าเชื่อ
ฮะ
น่าจะเป็นแฟนคลับของเสื้อสีชมพูที่มาเมื่อกี้
ใคร
เพชรพลอยเมื่อกี้
โอ้
ใช่
ไม่เรียกสาวเด้อ
อันนี้
ครับพี่น้องบอย
เอออันนี้อยากมา
ด้วยอยากมาด้วย
อันนี้ของแถม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แพ็กเกจครอบครัวครับผม
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณสำหรับนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มอบโอกาสให้กับพวกเรานะคะอรดีแบนด์แอนอรดีนะคะศิลปินจากเมืองขอนแก่นค่ะขอบคุณมากๆที่ยังนึกถึงแล้วก็มอบโอกาสดีๆให้กับแอนด้วยนะคะขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะขอบคุณสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดขอนแก่นขอบคุณหอการค้าจังหวัดขอนแก่นขอบคุณสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นแล้วก็โครงการฉัตรเพชรด้วยนะคะแล้วก็ทุกๆโครงการที่มาร่วมในงานของวันนี้ด้วยนะคะ
ครับผม ได้ครับ ครับ ครับผม เอาสักเสาเดียวทับขึ้นสามท่านก็ได้เลย อันนั้นสามกระพุ้ง ไม่มี
ได้ปะเนี่ย
ว่าได้ว่าได้เงียบกิ๊บเลย
โอ้ บ่ได้เลย
เงียบกิ๊บเลยไม่เจ้าโอ้ยจะเป็นโอ้ยเนาะ
มันตะเวนอยู่ตอนนี้มันตะเวนอยู่เจ้าผูกว่ามันจะโมกแล้ว
มาบังคอนเสิร์ตเด้อไม่ได้มาบังคนตื่นพักเลยเนาะ แต่ยิ้มกับหัวแต่ยังไม่ได้เลย
หัวเราะได้หัวเราะได้ส่งเสียงได้เช่นเดียวกันนะคะพี่เขาอยากจะกรีดแต่ว่าไม่กล้ากรีดเมื่อกี้
พี่ช่วยส่งเสียงให้ผมหน่อย
เออ
อ่าเห็นไหมครับ
ก็เป็นจริง
ผมนี่ก็เป็นลูกค้านี่ธนาคารกรุงไทยนะ จริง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 
จริงเหรอ
ใช่เงินเดือนทุกเดือนโอนผ่านธนาคารกรุงไทย
โอ้
22,850 บาท
ของ
ธนาคารหักไปทั้งหมดเลย เหลือใช้26 บาทเบื้องต้นอีกสิเปิดเห็นมันเสีย
ๆโอ้ย
โอ้ยพันเสื้ออยู่
ครับดี
จะได้มารับจอบน้ำแอนอดี
ใช่ใช่มากับแอนดีก็เหมือนกันครับ
ขณะนี้นี่ค่าแรงขั้นต่ำได้วันละ 300 ใช่เพราะว่าเราก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับผม อะไรครับ
แล้วก็ตีก็ได้คนละ300เหมือนกันใช่ค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยนักดนตรีตอนนี้เมื่อกี้บอกว่าเมื่อนี้มันได้เมื่อกี้หัก40 บาทไม่สนใจเลย
ยัง มันน่ากลัว
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรมาฝากนะคะนอกจากความสนุกสนานกับพวกเราทีมงานอรดีแบนด์ค่ะ
ส่วนโลกก็คือความเสียใจกันหน่อยครับ เสียงเพลงสาว
พออยู่สองคนกับพี่ ไม่พอได้ เชื่อใจ
เอ อเอาแล้วเอาแล้ว
จะให้นวด
เอาแล้วเอาแล้วฟาดฟาดเลยลูก
ที่แล้วทำอะไร
เอายืนยืนดิ
ถ้า
ยืนเร็ว
พี่แต่งงานกับ
ยืนยืนเออ
ถ้า คุณพี่
เออเออ
โอ้โหหมดเลย พี่ชาย
ป้อนแล้วลูกป้อนเร็วป้อนเร็ว ป้อนจะไหนป้อนมาเนี่ย